ขอเชิญ FC รายการโอ๊ค วีไอพี ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญบูชาพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับโดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีนะครับพิธีปลุกเสกจะเริ่มวันที่ 19 ตุลาคมนะครับโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศร่วมกันปลุกเสกรายได้ทั้งหมดนะครับนำไปสร้างพระมหาเจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์หลังจากที่เราบูชาวัตถุมงคลพระอุปคุตแล้วเราจะทำลายบล็อกทันทีจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวและจะไม่มีรุ่นต่อไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมบูชาได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือเพื่อนๆที่ไม่ต้องการบูชาพระแต่ต้องการร่วมทำบุญคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาก็สามารถโอนที่บัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านครับ และเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามดูรายละเอียดดูรุ่นของพระอุปคุตได้ทางเพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทักไปที่เพจได้เลยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับณอริสาคลินิกสถาบันเสริมความงามนะครับเรื่องความงามเรื่องความสวยไว้ใจเรามาที่นี่จบครบทุกความหล่อสวยเพื่อนๆสามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้และถ้าบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วีไอพี หรือเป็น FC ท่านเรวัตรับส่วนลดพิเศษได้เลยติดต่อไปได้เลยนะครับ
ถึงว่า เดี๋ยวนะครับ แป๊บนะ ไม่รู้มันอ่อนหรือยัง ครับ สวัสดีครับ ช่องแดง มันผิดปกติไง ครับครับอ่ะ ประทานโทษ <laughs> โอ้ยผมก็ ดันมี เวนเข้าไปอีกแล้วใช่ไหมครับปากก็ จริงๆเลย นะครับ <laughs> คือมันผิดปกติ ไอ้ช่องดำเนี่ยปกติมันแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ต้องขึ้นมาพันกว่าแล้วนะครับ นี่มัน ผมก็เลยออกไปแล้วไปดูไปตั้งค่าส่วนตัวครับตั้งค่าส่วนตัวคนอื่นก็มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันผิดปกติไงผมเห็นว่ามันผิดปกติไงนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาพันเท่าไหร่ 1,200แล้วเนี่ย กี่นาทีเองเนี่ยนะครับกี่นาทีเองไม่กี่นาทีเองครับขึ้นมา 1,200แล้ว ถึงว่ามันทำไมแค่200นี่ขึ้นมา 1,600 1,700แล้วครับมา นะครับ มันแป๊บเดียวมันต้องขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันผิดปกตินะครับผิดปกตินะฮะ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็ได้ ทุกท่านเนี่ยช่วยแนะนำผมนะครับว่าออกไปก่อนเนี่ย แค่3นาทีขึ้นมา 2,200 แล้วนะครับ ซึ่งมันผิดปกติไง นะครับ ดูไปดูยอดคนเข้าดู นี่กี่นาที ว่ามาตั้งแต่ตรงเวนเมื่อกี้เนี่ยดันบนไปไอ้เวนอะไรเงี้ยนะครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวขึ้นมา 2,300 แล้วขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับเมื่อกี้พูดเรื่องไอ้ที่ปรึกษากตล.นะครับเขาเรียกกรรมการโรงพักครับและไอ้น้องคนนี้มันก็ไม่ได้เป็นหาอะไรกับเขาละครับเป็นแค่ที่ปรึกษา ที่จริงมันต้องเป็นกรรมการโรงพักอันนั้นแล้วก็จะเขาเรียกเกรดดีหน่อย ถือว่าผ่านการคัดเลือกของผู้กำกับ โรงพักหัวหินมาแล้วนะครับ นะฮะ พวกนี้เขาจะเสียสละนะพวกกตล.เนี่ยกตล.คือผมพูดง่ายๆกรรมการโรงพัก นะครับกรรมการโรงพัก เขาไม่ได้ให้โทษใครได้นะครับคอยให้คำแนะนำสนับสนุนกิจการของตำรวจนะครับ คนจนเป็นไม่ได้นะครับคนจนเป็นไม่ได้นะครับตำรวจก็ไม่มีรายได้อะไรก็ ขอความร่วมมือแต่กตล.แหละครับเตรียมควักสตังค์อย่างเดียวนะครับกตล.แต่ว่าตำรวจเราจะให้เกียรติกันว่าใครเป็นกตล.โรงพักไหนอะไรไหนนะฮะ เราก็ถือว่า <coughs> เป็นพรรคพวกเป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้สนับสนุนของตำรวจนะครับส่วนที่ปรึกษานี่มันไปตั้ง ผมว่าเขาตั้งกันมาเอง เขาตั้งกันมาเองนะครับเขาตั้งกันมาเอง นะ เอ๊ะผมสงสัยกับไอ้ช่องดำเนี่ยนะครับ TikTok เนี่ยอะไรเนี่ย มันขึ้นไปเมื่อกี้ปื๊ดไป 2,300 แล้วมันลงมา 1,000 อะไรอย่างนี้ มันไม่น่าจะใช่นะทำไมมันขึ้นลง อย่างนั้นนะครับขึ้นลง แต่ปล่อยมันเถอะนะครับ ปล่อยมัน เดี๋ยวนะครับเสียงมันชัดหรือเปล่าครับ เราต้องอย่างนี้ครับถ้าไม่อยากมีเรื่องเนี่ยอย่าไปเที่ยวในที่อโคจร นะครับ การเข้าไปเที่ยวในที่อโคจรเนี่ยผมเนี่ยไม่ไปเด็ดขาด นะครับ ที่อโคจรคือเข้าไปเที่ยวเทคเที่ยวผับเนี่ยนะครับ เขาก็เปิดเพลงให้ฟังมีดีเจเปิดเพลงให้ฟัง ไปนั่งกินเหล้ากันอะไรกันนะครับ แล้วก็เต้นกันหัวงึกงึกงักงักงึกงักงักนะครับ บางคนก็เข้าไปเสพยา นะครับเข้าไปเสพยาบางคนก็ จะไปหาแฟนนะผมว่านะ มันอันตรายมากเลย ถ้าเกิดเทคไหนผับไหนมันไม่ได้ทำการตรวจค้นอาวุธอย่างเข้มงวดตรวจค้นอาวุธมันก็คนที่สนิทกับกาดคนสนิทกับเจ้าของเทคมันก็จะปล่อยเข้าไป เกิดเหตุยิงกัน นะครับอันตรายผมไม่ไปเลยนะครับนอกจากจะแฝงตัวเข้าไปจับคนร้ายเท่านั้นแหละ นะครับ มันจะเข้าไปจีบสาวเนี่ย นะฮะมันจะเข้าไปจีบสาว และที่อโคจรเนี่ยตีสองตีสามยัง ไม่เลิกเลย อันตรายครับเสียงหายใช่ไหมคุณ เดี๋ยวนะ ช่องดำนี่เสียงหายใช่ไหมฮะ เสียงหายเดี๋ยวนะ มันเป็นอะไรเสียงหาย ถ้าเสียงหายต้องใช้ไมค์หน่อย มีไมค์อยู่เหมือนกันครับ แต่ผมจะลองว่าไม่ใช้ไมค์จะเป็นยังไง ช่องแดงชัดมากใช่ไหมฮะ ช่องดำก็อย่างนี้ครับช่องดำ เขาบอกอะไรนะ จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน <laughs> นะครับ จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน อ่ะมายังเสียงมายัง เสียงมายัง ชัดทั้งสองช่องเลย เสียงปกติเอ้าใครดันบอกว่าเสียงหายผมก็เลยนั่น อะไรนะ ชัดเจนแล้วนะครับ ครับ ก็คือผมก็แนะนำไอ้น้องคนที่ก่อเหตุนะครับไม่ต้องไปสู้คดี ไม่ต้องไปสู้ไปปิดไปอะไรนะครับกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยกล้องวงจรปิดผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นไอ้คนก่อเหตุมี power แล้วครับ มันเป็นเทคเป็นผับ ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ มันก็กลัวมีความผิดเป็นพยานหลักฐานไงเป็นพยานหลักฐานไงมันจะได้อ้างได้ว่า ไม่ได้เป็นเทคเป็นผับนะครับเป็นร้านอาหารธรรมดาเปิดเพลงฟังนะครับแต่ถ้ามันมีกล้องแล้วเสียงมันตึ้ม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  มีดนตรีด้วยอะไรด้วยเป็นสถานประกอบการประเภท1 2 3อะไรเข้าไปอย่างนั้นน่ะ ไอ้คนที่จะไปถอดกล้องได้ก็เจ้าของนั่นแหละนะครับ ต้องตั้งข้อหาเจ้าของไปเลยครับ ช่วยเหลือผู้กระทำความผิดนะเดี๋ยวก็โดนข้อหาวุ่นวาย นะ เอาว่ากันตรงๆลูกผู้ชายทำผิดยอมรับผิดนะครับ เมมในกล้องว่างเปล่า เดี๋ยวนะ ลูกสาว ของต้อยเย็นใจใช่ไหมครับ คลิปลูกสาวต้อยเย็นใจพาไปดูถ้ำที่คุณพ่อเขาเสียชีวิตใช่ไหม ไม่ได้ดูเลยครับไม่รู้ว่าชื่อคลิปอะไรนะฮะแต่ว่า โอ้โหไอ้ต้อยนี่ผมรักน้ำใจมันนะ มันสู้ชิบหายเลยนะครับ มัน เป็นคนร้ายคนเดียวที่ ยิงสู้กับผมแบบ ถวายชีวิตเลย ผมพูดเนี่ยตะโกนเลยครับไอ้ต้อยยอนมอบตัว เดี๋ยวกูจะช่วยเรื่องคดี ออกคุกมาแล้วมาเป็นลูกน้องกูผมไม่ได้หลอกมันนะครับ โอ้มันยิงสู้ยิบตาเลยนะครับ แล้วก็หนีลงถ้ำเพราะผมกด เชิงผม ดีกว่า นะครับ มันไปยิงตัวตายนะ ผมไม่ได้ไปยิงซ้ำนะครับผมไม่ได้ไปยิงซ้ำคือผมเนี่ยถ้าคนร้ายไม่สู้นี่ผมไม่นั่นนะครับแต่ไปจับนะครับไม่เอานะครับ ผมนี่ลูกผู้ชายครับ สไตล์คาวบอย ดวลกันนะครับผมสไตล์อย่างนั้นครับสไตล์อย่างนั้นนะครับ สไตล์อย่างนั้นนะฮะผมไม่เห็นแล้วครับว่าลูกสาวของต้อยเย็นใจเขาไป ชื่อถ้ำผมยังจำไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าผมประทับใจเขาเท่านั้นแหละที่เป็น คนร้ายที่แม่นสู้ยิบตายจริงๆนะครับ และยิงกันตัวต่อตัวนะ ไอ้จ่าเอียดจ่าอางนี่แม่ไม่ช่วยผมยิงเลยนะ ผมต้องหันไปถีบไอ้จ่าเอียดจ่าอางไอ้สัตว์ไม่ช่วยกูยิงเลย มันบอกยิงได้ไงเดี๋ยวมันเห็นแสงไฟมันก็ยิงใส่ผมเอ้าอย่างนั้นมันก็ให้มึงยิงใส่กูคนเดียวสิวะ นะครับ ไอ้จุดที่ผมนอนหมอบอยู่นะ ลูกปืน11 มม.ของไอ้ต้อยมาเนี่ยคาต้นไม้ต้นไม่ใหญ่ครับต้นเท่าแขนนะมันเป็นคล้ายๆป่าเต็งลังนะครับ โอ้เชิงมันสูงนะครับ มันลงไปในถ้ำแล้วมันยังไปเอาปืนอาก้ามาพาดกับไอ้จอมปลวกในถ้ำอะ แหงนเข้ามาถ้าผมลงไปมันก็สอยผมเสร็จเลย นะครับอันนี้เขาเรียกประสบการณ์นะครับ ผมก็อโหสิกรรมกันแล้วนะครับมาเนี่ย อโหสิกรรมกันนะครับส่วนใครจะโกรธจะแค้นผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับตามข้อเท็จจริงอย่างนั้นนะครับ และผมวิสามัญทุกครั้งผมไม่เคยไปขอเงินเลย คือปกติวิสามัญคนร้ายได้หนึ่งศพเนี่ยผมจะต้องทำเรื่องขอความดีความชอบครับ ทางราชการจะให้เงินเพิ่มพิเศษสำหรับการปราบปรามผู้กระทำความผิดให้ผมหนึ่งขั้น จะเป็นเงินเพิ่มเข้ามาเพิ่มมากินไปตลอดชีวิตยันผมก็เสียณตอนนี้ผมก็ได้กินนะครับแต่ผมถือว่าเป็นเงินบาป ผมไม่เอา ผมว่าผม เป็นตำรวจคนเดียว ที่ ไม่ขอขั้นวิสามัญเลย ส่วนใหญ่เขาจะต้องขอดิ้นรนขอกันทุกคนครับ ยกเว้นคนที่ขอไม่เป็นทำเรื่องไม่เป็นเท่านั้นแหละครับเขาขอกันทุกคนลองไปถามพวก ตำรวจที่ปะทะกันที่ว่าได้ขั้นพปผเงินเพิ่มพิเศษไหมก็จะได้นะครับ แต่ผมเนี่ยตั้งใจตั้งแต่สมัยเริ่มรับราชการว่าขอทำตามหน้าที่ใครไม่ยิงผมผมก็ไม่ยิงใครยิงก็ยิงกันก็เท่านั้นแหละ ไม่มึงตายก็กูตายนะครับ ผมไม่เคยขอเลยครับโอ้โหถ้าขอแล้วได้บานเบิกเลย แต่ไอ้เงินนั้นเนี่ยได้มาเป็นเงินบาป ไปซื้อ รถก็เดี๋ยวรถคว่ำ ไปซื้อบ้านก็เดี๋ยวบ้านไฟไหม้ เอามาซื้ออาหารกินก็จะเป็นมะเร็งตาย นะครับ ผมอ่านเดี๋ยวนะ ปัดทางนี้มันจะอ่านมันจะอ่านได้ชัดหน่อย นี่ต้องคอยก้มมาอ่านทางนี้ เนี่ยไอ้ผับที่หัวหินเนี่ยครับ ผมจะเข้าไปจับคนร้ายผมรู้ว่าไอ้คนร้ายรายเนี้ยไอ้มือปืนรายเนี้ย มันต้องมาเที่ยวเทคผมเรียกเทคนะครับ สมัยผมเนี่ยเรียกเทคนะครับที่หัวหินเนี่ย ที่โรงแรมแกลนนะครับเมื่อก่อนมีโรงแรมแกลนนะฮะ ผมก็ เข้าไป มันประตูทางเข้าเนี่ยมันก็เล็กครับเล็กประตูทางเข้าเนี่ยเล็ก ผมก็เดินมุดเข้าไปครับมันเดินชนผมหงายเลยปักเลยนะครับ ผมก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโทษครับพี่ โอ้มันมากลางใส่ผมอีกนะครับ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร ผมบอกผมไม่ทราบครับพี่ขอโทษผมมาเที่ยว บอกกูเนี่ยลูกน้องเรวัต มันพกข้าวหลามด้วย11 มม. ผมก็ถามว่า เรวัตไหนครับพี่ บอกเรวัตกลิ่นเกษรไอสัตว์มึงรู้จักเปล่า โอ้โห ผมก็ยกมือไหว้มันอีกบอกโอ้โห ผมอยากรู้จักมานานพี่แนะนำให้ผมรู้จัก แม่นก็ ข่มผมใหญ่เลยคุยนะครับ ผมก็เลย ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เขาให้ออกมานอกเทคนะครับให้ออกมานอกเทคนะครับ ผมก็เลยตามไปสะเดาะเคราะห์ซะ เอาตัวไปสะเดาะเคราะห์เลย คือถ้าปล่อยมันไว้เนี่ย มันจะไปอ้างทำให้ผมเนี่ยเสียหายอีก เท่าไหร่ไม่รู้ทั้งที่ผมไม่รู้จักมันเลย ผมก็ให้มันโยนหัวโยนก้อย ผมให้บอกว่าเฮ้ยมึงทำอย่างเงี้ยมึงกับกูไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองหรอก นี่ตัวกูเองไอ้เหี้ยมึงยังชนกูหงายท้องเลยไอ้ห่าทำท่าจะเอาข้าวหลามตบกูอีก มึงโยนหัวโยนก้อยถ้าทายผิดมึงก็ไปตามทางมึงถ้าทายถูกก็เลิก ทำอย่างนี้นะ มันก็ทายผิดนะครับ ก็สะเดาะเคราะห์กันไปนะฮะ เดี๋ยวนะ ในผับในเทคเนี่ยนะ เข้าไปเนี่ยนะ แหมไม่ที่จริงไม่อยากจะคุยอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวจะหาว่ามา เป็นคนทารุณโหดร้าย นั่งกันเนี่ยลูกน้องนั่งเป็นฝูงเลยเดินเข้าห้องน้ำเนี่ย ข้าวหลามมันอยู่ในเสื้อคลุมเนี่ย เข้าไปพอเดินผ่านมันปุ๊บหงายท้องฟาดเบาะคาเทคเลย แล้วก็วิ่ง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงด้วย ตายฟรีอีก นะตายฟรีอีกนะครับผู้มีอิทธิพล นะครับ อันตราย หัวหินผมว่าโดนย้ายครับมึง เก็บของเถอะห้าเสือ เก็บของครับผมว่าโดนย้ายนะครับ ใครโดนย้ายตอนนี้ถือว่าดวงสวยคือปกติพอมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นเนี่ยแล้วก็เป็นผับเถื่อนเทคเถื่อนอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะ ย้ายประจำสปก.ก่อนนะครับ โรงพักหัวหินจะย้ายมาประจำสปก.ก่อนประจำสปก.ปั้งก็ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง กรรมการสืบสวนแค่เท็จจริงเสร็จก็จะ ถ้ามีมูล ก็จะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย นะครับทางวินัยร้ายแรงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว กว่าจะตั้งเสร็จแม่งเข้าฤดูแต่งตั้งโยกย้ายพอดีเลย วันเดือนตุลาเนี่ย ต้นเดือนตุลาเขาจะตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว นะครับตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากนั้นเดือนพฤศจิกาก็จะตั้งให้พวกผู้ รองผู้การ คือพวกนายพลเนี่ยคงจะเสร็จเดือนตุลาหมดเดือนพฤศจิกาก็จะระดับพันเอกพิเศษคือรองผู้บังคับการลงมาถึงสารวัตร ก็เดือนพฤศจิกายน ไอ้นี่ซวยจริงๆนะมึงที่หัวหินเนี่ย นะครับ เขาเรียกกำลังคาบเกี่ยวเลยกำลังคาบเกี่ยวจะแต่งตั้งโยกย้ายเลยนะครับ คือเขาเรียกว่าแก้ตัวไม่ทันนะพูดภาษาตำรวจว่าวิ่งไม่ทันนะครับ วิ่งไม่ทันนะครับ วิ่งไม่ทัน <laughs> ซวยครับ อันตรายครับ ตำรวจโรงพักเนี่ย แล้วมันมีอีกคดีนะเดี๋ยวเล่าเรื่องคดีอีกคดี เดี๋ยวนะเอาน้ำกินนะ โอ๊ย เล่าเรื่องคดี ที่ ตำรวจไป โดนคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่สิงห์บุรีนะฮะ <coughs> ไอ้คนร้ายรายเนี้ยมันก่อเหตุที่สมุทรสาครนะครับ พูดง่ายๆว่า มันก็เหมือนกับ ตำรวจเคยใช้เป็นสายในการล่อซื้อยาเสพติดอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้นี่ก็กลาง แล้วมีข้าวหลาม แม่นมีสองกระบอกนะ เป็น ข้าวหลามออโตเมติกขนาด.45ยี่ห้อ รู้สึกจะเป็นยี่ห้อชูตเตอร์ และไปแกะใหม่นะครับไปลบ แล้วมาครอบทะเบียนเป็น โค แต่ตำรวจเนี่ยเขาดูแล้วก็รู้แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่ยี่ห้อชูตเตอร์นี่หว่า นะครับยี่ห้อชูตเตอร์ อีกก็บอกเป็น9 มม. บาเลสต้า9 มม. บาเลสต้าจุกระสุน15 16 นัดคาลำนะครับ แล้วมันก็กลางก็จะไปซ้อมยิงอยู่เรื่อยซ้อมยิงที่ ในสวนมัน น้ามัน ญาติมันก็เลยแจ้งตำรวจรำคาญหลานเขาจะหลับ มันก็ไป ยิงชิบหายไว้ป่วงเลย นะครับเขาห้ามมันก็ไม่ฟังนะครับเขาเลยแจ้งตำรวจจะให้ไปเตือนหน่อยนะครับ มันยิงเขาตาย2 ศพเลยโอ้โหไอ้จังไร นะครับ หลังจากเกิดเหตุมันก็หลบหนี มันเคยเป็นลูกน้องตำรวจ เคยเป็นสายตำรวจมันก็รู้วิธีการทำงานของตำรวจ นะครับ ก็หลบหนี ผู้บังคับบัญชาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยเด็กมึงเนี่ยไอ้คนเนี้ย มึงให้มันมอบตัวนะ ไอ้ลูกพี่มันเนี่ยชั้นยศในดาบนะ ก็ไปคุยกับญาติพี่น้องของไอ้มือปืนเนี่ย <coughs> บอกว่า ให้มอบตัว แต่อีกคนนึงเนี่ยมันบอกกับเพื่อนมันบอกว่ามันสู้ตาย มันสู้ตาย ไอ้ทางตำรวจนี่ก็ขยันนะตำรวจสมุทรสาครเนี่ยผู้กำกับสืบจังหวัดกับทีมงานก็ยกกำลังไป ขอความร่วมมือกับลูกน้องมือขวาผมเลย คือพันเอกจิติสามทองผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ตอนไปประสานก็ไปบอกว่าไอ้คนร้ายที่ยิงสองศพที่สมุทรสาครเนี่ยที่เป็นข่าวทีวีกันทุกช่องเนี่ย มันหลบหนีมาอยู่ในเขตนี้ นะครับ มันหลบหนีมาอยู่ในเขตนี้ ไอ้นี่ก็ บอกว่ามันนัดมอบตัว อีกคนก็บอกเฮ้ยไว้ใจไม่ได้หรอก สัตว์มีขนคนมีหำคนร้ายมีปืนมึงไปไว้ใจได้ไงวะ นะครับ สัตว์มีขน คนมีไอ้นั่น คนร้ายมีปืนไว้ใจไม่ได้ นะครับไอ้จิตติไม่ไว้ใจอยู่แล้วนะครับจัดชุดกันเขาก็จัดชุด เพื่อจะเป็นมอบตัวชุดแบบชุด ปะทะเลยนะครับเตรียมโล่กันไปด้วย แต่ไอ้ชุดแรกบอกเขามอบตัว นะครับ ขับรถตำรวจไปนะครับจะไป เข้าไปรับมอบตัวมันเห็นรถตำรวจมันโดดออกมาคว้าปืนสองกระบอกอัดใส่แล้วปุ๊บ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 มานะครับ โอ้โดน ผู้หมวดท่านหนึ่งที่อยู่สืบจังหวัดสมุทรสาครเข้าที่ขา เจ็บสาหัสเลย แล้วดีนะครับ ปกติเข้าที่ขาเนี่ย ถ้าไปโดนเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยเสียชีวิตทันทีนะ เสียชีวิตทันทีนะครับ ไอ้จิติก็บอกเฮ้ยแม่นยิงใส่ตำรวจอัด นะครับ ก็อัดใส่เข้าไปนะครับมึงก็พรุนเหมือนกันมึงยิงตำรวจโดนมานัดนะมึงก็แดกไปเถอะกี่นัดก็นะครับเอาไว้ทำเหี้ยอะไรคนอย่างนี้ มอบตัวเนี่ยมึงต้องคลานมามอบตัว นะครับ
ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้ว ราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะ
ฟรีค่าแรง
ฟรีค่าติดตั้ง
นะในบริเวณ
ไม่เกิน 200 โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200 โล
ไม่เกิน 200 โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ค่ะ
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ
ใช่
OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ